เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกมแบบใหม่กัน ซึ่ง เป็นเกมอะไรก็อาจจะรู้กันแล้วนะคะ เพราะวันนี้เราเรามาเล่นอย่างเดียวค่ะ เราเราเราไม่พูดอะไรนะคะ โอเค อ่ะเตรียมพร้อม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  อ่ะมา ใช้ตัวอะไรเล่นเหรอ เอ่อ ตัวนี้ไหมไม่ไม่ไม่ตัวนี้น่ารักแล้ว โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย พร้อมละ โอ้โห ปีกน่ารักมาก ปีกสวยสุดๆ โอเค เราต้อง battle กันสักหน่อยแล้วนะ ต้องเจอกันหน่อย สักนิดหนึ่ง จริงๆก็ ปุ่มสู้ก็คือกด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 ไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งนั้น คือไม่รับรู้ทั้งนั้นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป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 ต่อกันไปต่อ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  เฮ้ย โอเคโอเค เดี๋ยวออกนอกอาณาเขตก่อน เดี๋ยวโดนเขาโจมตี อ่าอ่า อ่ะฟื้นฟูเลือด ไอ้ไม่ จะตายแล้ว เดี๋ยวนะ คุณพี่อย่าเพิ่งฆ่าหนู อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัวอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าฆ่าไปก็ไม่รู้สึกถึงผลประโยชน์อะไร <laughs> เพราะเรายังไม่รู้ว่าฆ่าไปแล้วได้อะไร โอเค เป็นว่าเราเล่นไปเรื่อยๆกันก็แล้วกันนะ เป็นเกมที่แปลกใหม่มากนะคะ ชื่อก็เป็นเป็นเป็นชื่อที่มันมันตั้งให้เราอะแต่เราไม่เปลี่ยนนะ เราชอบชื่อนี้ เราชอบชื่อนี้นะคะ เราจะไม่มีวันเปลี่ยน หรือเปล่านะ หรือว่าสักวันหนึ่งเราก็อาจจะอยากรู้สึกอยากเปลี่ยนเอง ก็คือ มาตีมาตีมาตีหมดนัวๆ ก็คือไม่รู้หรอกว่าเล่นยังไงแต่ว่าเออกดมั่วๆนะคะ อันนั้นเรียกว่าเล่นเกมแล้วค่ะ เออ เออเอ้ย มีคนมา มีคนมา ไม่ไม่ไม่อย่าทำฉันตายนะ ไม่ไม่ไม่อย่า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  หายไปไหนแล้วนะ ศัตรูหายไปไหนแล้ว อ่ะ โอเคเอาเป็นว่า เรียบร้อย หาคนกันต่อ ฟื้นฟูเลือดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยฟื้นฟูตอนเหลือน้อยๆแล้วกัน เฮ้ย แต่ตอนนี้มันมีคนมาแล้ววะ จะทันไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ อย่า ไม่นะ เออโอ้ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แบบ นัวมากเฮ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยจะตายอยู่แล้ว เออเรา เราขอมาแอบตรงนี้ก่อนนะ เราจะเราจะ recall กลับกลับกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็จะเพิ่มเลือดด้วย ฮีฮี โอเค เลือดค่อยๆกลับมา ฮะอันนี้คือเรียกเรียกว่าฟื้นฟูแล้วเหรอคะ อันนี้คือฟื้นฟูแล้วใช่ไหมโอเคก็ยังดีกว่าเดิม ยังดีกว่าเมื่อกี้ กล่องพยาบาลจะช่วยคุณฟื้นฟูพลังชีวิตอ่ะ เจอกล่องพยาบาลพอดีเว้ยมามาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเยอะแยะไม่นะ อย่าโอเค เออ เอาเข้าไปโดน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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ไม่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 โดนหนักเลยโดนจัดหนักจัดหนักแบบแบบ ลิ้นเริ่มพัน เล่นไปเรื่อยๆก็จะเริ่มเริ่มเออ โอเค โดนโดน นี่ไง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  โอ้ย โดนโดน double kill อีกแล้ว อุ้ยจะตายอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ เอา recovery เร็วๆนะ ตายแน่เลยรอบนี้ ไม่น่ารอด อือหือ โอ้ไม่อ๋อ โอ้โห เรียกได้ว่าโอ้เกือบตายแล้วทีเดียว เรากลับไปที่เดิมดีกว่าเฮ้ยอ่ะ จะรีคอจะจะกลับไปจุดเริ่มต้น นั่นไงตายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายังเกิดใหม่ได้นะคะเรายังเรายังไม่แย่ เออ แล้วคือเราชนะยังชนะแล้วหรือว่าเราแพ้ อ่ะชนะโอเค ขอบคุณมากเพื่อนช่วยเน้นๆเพื่อนช่วยแบบล้วนๆไม่งั้นเราชนะไม่ได้ เพราะเราเล่นไม่เป็นนะคะ เอ็ม วี พี เลยเหรอจริงเหรอ ฮะ เอ็ม วี พี แล้ว อ่ะก็ได้ งงงงง อะไร skin ใหม่ด้วย skin แค่ skin นะไม่ได้ตัวใหม่ หรือเปล่านะ ใช่ฉันไม่มีเพื่อนสักคนฉันคือคนที่โดดเดี่ยวเดียวดายที่สุดในโลก เอ่อตัวนี้แล้วกันเปลี่ยนตัวบ้างโอ้ยสวยนะ กราฟิกดี ผมแบบผมเงาวับ อ่ะยืนยันไปยืนยันไปไม่รออะไร มา พร้อม พร้อมรับทุกสถานการณ์แล้ว อันนี้ก็จะแบบมีธนูคู่ใจ เดี๋ยวเราจะลองเป็น เอ็ม วี พี ได้สักรอบแล้วกันนะ โอเค มา โอเค เออ รู้แล้วนะ ขยับกล้องได้ก็ ก็รู้แล้วนะคะ ขยับกล้องแล้วมึนหัวมาก อ่ะ ต้อง ต้องเดินตามลูกศรมันใช่ไหม เออ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีปืนวันสงกรานต์ด้วยเหรอ เออ ต- ตอนนี้จัดการใครไปบ้าง ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ นัวเกิน อ๋อ อันนี้คือป้อมใคร ป้อม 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 ปป ป ป ป้อมศัตรูอะ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ป้อมศัตรูถูกทำลาย เฮ้ย โอ้โอ้ นึกว่าตายแล้ว นึกว่าตายแล้ว เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วย เพื่อนช่วยจัดการให้ด้วย ฉันไม่ไหวละ กดจนปวดนิ้วแล้ว นี่คือเกมบริหารนิ้วนะทุกคน อย่าไปคิดว่ามันเป็นเกมที่โหดร้าย มันคือเกมบริหารนิ้วค่ะ กดจนนิ้วเคล็ดก็เลย เอ๊ะ เมื่อกี้ยิงโดนอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวนี้เหรอ โอ้ เรา เราไม่จัดการไหนสักครั้งได้ไหม เราสงสาร อ่ะ โอเค โดนเข้าไปอีกแล้ว โอ้ย ช่วยด้วย ตายแล้ว เออ recovery แล้วกัน เฮ้ย มาทีนึงก็จัดการทีนึง โอเค recall กลับไปที่เดิม เอ้ย มันมาอะไรตอนนี้อะ โห กลับ กลับ กลับด้อมไม่ทัน กลับไม่ทัน กลับไม่ทัน โอเค เฮ้ย เจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว โอ้ ไม่ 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 โอ้โห ตาย ตายเลย โห ไม่น่าเลย โอ้ ปีศาจลาวา ดีใจที่นายยัง ยัง ยังไม่ไปไหนนะ ดีใจที่นายยังอยู่ อันนี้เพื่อนทำอะไรกันอะ อ่า อ่า นึกว่า นึกว่ากลับมาไม่ได้แล้ว โอเค เกมกลับมาได้ใช่ไหม โอเค เอ่อ หาคนดิ หาคนไปเลย โอ้ ตัวอะไรอะ เออ มันคือปีศาจ แต่มันหน้าตาน่ารักอะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม ถึงเราไม่อยากจัดการมัน แต่สุดท้ายเราก็จัดการมันด้วยสัญชาตญาณมนุษย์เองอยู่ดี ไป ลุย โอ้ย จะโดนต่อยอีกแล้วเนี่ย จะต่อยเรา โอเค ขอโทษด้วยนะ ไปอีก เอ๊ะ ว่าแต่ปีศาจเราอะเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ย เห็นเกิดใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ เกิดมาแล้วไม่ใช่เหรอ มี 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 มีอะไรด้วย มีอะไรด้วยก็ไม่รู้ แต่เก็บไม่ได้ด้วยนะ ประเด็น คืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ โอเค ไปไหนต่อเพื่อน เราเลือดไม่ลดสักขีด เออ เจ๋งดี อึดมาก อ่ะ ต่อต่อ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้มันไม่มีคนนะ มันมีแต่แบบว่า เจ้า เอ่อ ปืนสงกรานต์ มัน มันเหมือนปืนฉีดน้ำวันสงกรานต์เลย โดนอีกแล้วไว้นะ ไม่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  โอ้ คือตอนนี้เราไม่ เราไม่จำเป็นต้องจัดการศัตรูนะ แต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องจัดการไอ้หอคอยพวกนี้นะคะ เจ้าหอคอยพวกนี้ เราต้องจัดการให้มันพังให้หมด ตรงนี้ด้วยไหม ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ ใช่เลย เดินเข้ามาแล้วเป็นสีแดงอย่างเงี้ยแหละ ใช่ โห ตาย <laughs> อ่า แต่ แต่ เออ เหลืออีกป้อมหนึ่งใช่ไหม ได้ ได้เลย ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้หมดแน่นอน เออ ต้องรอสิบวิเลยเหรอเนี่ย นานจังเลย ทำไมเขาไม่ให้เรากลับอย่างรวดเร็ว อันนี้คือเงินเราจะได้ตอนไหนเนี่ย อืม ที่ ที่รู้คือ เออ เกมมันจะจบเมื่อไหร่ อันนี้คือเล่นมาได้ห้านาทีแล้วนะคะ ยัง ยัง ยังไม่รู้เลยว่าเกมจบเมื่อไหร่ ไม่จบสักที โอเค เดินเกมโดยสวัสดิภาพ เดิน เดิน เดินเกมโดยสวัสดิภาพได้ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะ โอ้ หน้าตาน่ากลัว ข้างบนมันเป็นกบ แล้วก็แบบว่าตัวข้างล่างมันก็เป็นไม้นะคะ โอ้ น่ากลัว ขอโทษนะ ขอโทษ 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 ขอโทษอย่างมาก โอเค ไอ้ตัวนี้เกิดใหม่อีกแล้วเหรอ ขอโทษนะ โห ไหนเป็นถึงโกเลมเลยนะเนี่ย แต่ขอโทษนะ เราแบบว่า เฮ้ย เราได้หลอดเลือดเพิ่มมา เอ่อ ก็เขาบอกว่าสังหารแล้วได้ผลประโยชน์อะ <laughs> เราไม่อยากจัดการได้เลย มันน่ารักเกินไป เอ๊ะ ทำไมปาก ปากไม่ตรงกับ ปากไม่ตรงกับใจ ทำไมอะ เอ่อ มีใครอีกไหมเนี่ย เราจะทำลายป้อมศัตรูเขาเจออีกแล้วเหรอ ดูสัตว์เลี้ยงตัวน้อยประจำบ้าน เอ่อ กลับมาอีกแล้ว มันเหมือนตัวในเกมโปเกมอน แต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ เหมือนหรือไม่เหมือนไม่รู้ อ๋อ ปีศาจลาวามาอีกแล้ว เฮ้ย แต่เอาจริงๆเหมือนปีศาจซอสมะเขือเทศมากกว่า น่ากิน น่ากินมากเลย เธอน่ากินมากๆเลย โอ้ โดนต่อยเลยไม่น่าเลย เคนบอกว่าน่ากินก็ไม่ได้ โอเค แล้วป้อมศัตรูอีกที่นึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ โอเค ชนะแล้ว ขอบคุณมากเพื่อน ฉันไม่ใช่ เอ็ม วี พี ฉันไม่ใช่ เอ็ม วี พี อีกต่อไปแล้ว โอเค กดจนปุ่มพังนะคะ ปุ่ม ปุ่มกดไม่ได้ต่อไปแล้วนะคะ กด กด กดแรงเกิน กดจนปุ่มพัง ไม่รู้ว่า มัน มันสามารถทำได้หรือเปล่า กดจนปุ่มพัง เอ้ย ตัวถูกทำลายหรอ ป้อม ป้อมศัตรูถูกทำลายแล้ว แล้วเราป้อมศัตรูอยู่ไหนก่อน เดิน เดินมา อ่ะ เจอ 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 โอ้ย เจอ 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 ใช้ตัวเดียวกันเลยเหรอ โอ้ my god พอดีมากๆนะ แต่ขอโทษนะ ฉันกดใช้ skill หมดไปแล้วอะ ฉันไม่สามารถใช้ skill อะไรกับเธอได้แล้ว อ๋อ จะตายอีกแล้ว เออ เฮ้อ แล้วก็ต้องมานอนอยู่อย่างนี้เหรอ เฮ้ย แต่เราฟื้นคืนชีพได้ทุกคนไม่เป็นไรหรอก เอ่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย ศัตรู ศัตรูไปอยู่ไหน จุดเติมน้ำ จุดเติมน้ำนั่นเหรอ เออ น่าสนใจนะ แต่เราไม่ได้จะมาเล่นสงกรานต์เนี่ย เราจะมา เราจะมาสู้รบกัน เฮ้ย หนึ่งนาทีเรา จะสองนาทีแล้วนี่มันเพิ่ง เพิ่งฆ่าได้ไม่กี่ตัวอีกเหรอ เราต้องจัดการเยอะๆหน่อย นะฮะ ตอนนี้เรา เราหา เราหาป้อมศัตรูไม่เจอ ขอโทษทีนะ เออ แอบอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน จะแอบ จะแอบดู ดู ดู ดูว่าป้อมมันอยู่ไหน ป้อมพระ ป้อมของเขามันอยู่ไหน ก็อยู่ที่เดิมเลยเนาะ เออ เออ ปร-ปรากฏตัวแล้ว อ่ะ ขอโทษ <laughs> ตัวเดียวกันเลย โอ้ my god ว้า มาแล้ว มันมองเห็นเราแล้ว ไม่นะ เขาเห็นเราแล้ว เรา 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 เราเพิ่มเลือดตรงนี้ทำไม อ้าว เพิ่มได้ด้วยขี้โกงจังเลย เอ่อ อ๋อ นี่มันมีแบบแผนที่บอกใหญ่ๆตรงนี้ก็ไม่ ไม่นะ เออ เจอแล้วนี่ไง เฮ้ย มัน มันก็มีบอกอยู่นี่ว่า ก็นึกว่าแบบไม่มีบอกอะไรนะคะ เราต้องรีคอร์อีกแล้วเหรอ ต้องกลับไปฟื้นฟูพลังชีวิตอีกแล้วเหรอ ก็ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นอีกนะสิ อืม อืม เดินเกมโดยสวัสดิภาพโหฉัน ฉันตุยเย่มาหลายรอบแล้วนะ รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม จริงๆจะไม่ได้รวมกลุ่มอะไรหรอก เอาพลังชีวิตฉันกลับคืนมา กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาหาเธอแล้วศัตรู เฮ้ย อย่าบอกนะว่าชนะแล้วน่ะ ชนะแล้ว โอ้ my god รอบนี้ไม่น่าได้เป็น ไม่น่าได้เป็น เอ็ม วี พี แล้วนะ เราไม่ได้จัดการอะไรเลย เราแบบว่าไม่ได้อะไรเลย โอเค ดีแล้วแหละที่แบบว่าเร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 าไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี นะคะแบบว่า ถ้าเป็นก็อายเขาแย่นะคะแบบเป็นได้ไงเนี่ยมันจริง ก็เป็นว่าลาสำหรับคลิปนี้จบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบายบายเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยมาเล่นเกมนั่นนะเป็นว่า อยากเล่นเกมอะไรก็บอกได้นะจ๊ะ